بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ การดำเนินชีวิต ของเราในโลกดุนยานี้ ให้เรา ตระหนักอยู่ตลอดว่า วะมาคอลักตุนยินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูน อัลลอฮ์บอกว่า ฉันไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใด สร้างมาเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้น มาเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น การเคารพภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้านั้น พี่น้องครับถามว่า รุกลอิสลาม5ประการเนี่ย มันมีอะไรที่สำคัญที่สุด ก็คือประการแรก ชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คือมนุษย์ทุกผู้ทุกนามนั้น จะต้องปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเรา ไม่มีความเข้าใจ ในประการแรกเนี่ย พี่น้องครับ ทุกอย่างมันจะยากไปหมด จะละหมาดก็ยาก จะจ่ายซะกาตก็ยาก จะถือศีลอดก็ยาก มีเงิน ทุกอย่างสมบูรณ์จะไปทำฮัจญ์ก็ยาก ทำไมล่ะครับ ก็เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่นั้น ใครเป็นผู้ให้ เราอาจจะพูดกับตัวเอง ในขณะที่อัลลอฮ์ ให้เราได้รับกับความร่ำรวย เราบอกว่านี่คือการวางแผนงานของเราที่แยบยล มันจึงไม่ขาดทุน มันจึงมีผลกำไรแต่ละปีนั้นหลายล้านด้วยกัน มุสลิมคนใดถ้าพูดคำนี้ออกมา นั่นเป็นอันตรายสำหรับพวกเขาแล้ว พี่น้อง ผมจะยกตัวอย่างในซูเราะห์เตาบะห์ อายะห์ที่54เนี่ย ในคำดำรัสของอัลลอฮ์ ได้กล่าวให้กับกลุ่มชนมุนาฟิกีน ก็คือกลุ่มชนหน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้านบีอย่างหนึ่ง ลับหลังนบีอย่างหนึ่ง ดูอัลลอฮ์ได้บอกไว้ ในซูเราะห์เตาบะห์อายะห์ที่54ลักษณะของคนมุนาฟิกีน อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม วะลายะตูนัสศอลาตะ อิลลาวะฮุมกุซาลา วะลายุมฟิกูนะอิลลาวะฮุมการิฮูน ความหมายก็คือว่า พวกเขาเหล่านั้น ไม่ได้นำมาซึ่งการละหมาด จะละหมาดก็อิลลาวะฮุมกุซาลา ละหมาดโดยที่พวกเขาเหล่านั้นในสภาพที่เกียจคร้าน คือง่ายๆเลยละหมาดเสียไม่ได้ ทำไปให้มันหมดไปวักตูหนึ่งวักตูหนึ่ง วะลายุมฟิกูนะอิลลาวะฮุมการิฮูน และพวกเขาเหล่านั้น จะไม่บริจาคไป นะครับทรัพย์สมบัติที่มีเนี่ยนอกเสียจากว่า พวกเขาเหล่านั้นเกลียดในการที่จะบริจาคทำเสียไม่ได้ พี่น้องครับ อันเนี้ย ถือว่าเป็นอะไร ตัมบีฮุนอิลา อันนะฮู ยัมบะกีลิลมุมินอายะกูมะอิลาศอลาติฮิบินาซาตินวะอิกบาลินวะรอกบะติน เป็นการเตือนว่าแท้ที่จริงเป็นการสมควรอย่างยิ่งเลย สำหรับคนที่เป็นมุมินนั้น สมควรอะไรครับพี่น้อง อายะกูมะอิลาศอลาติฮี ในการยืนละหมาดของพวกเขาเหล่านั้น นะครับบินาซาเตน ต้องยืนละหมาดในสภาพที่กระชุ่มกระชวย ดีอกดีใจเหลือเกินในขณะที่เพลินอยู่กับการประกอบอาชีพในดุนยาพอได้ยินเสียงอาซานนี่มันดีใจสุดๆหนึ่งได้พักผ่อนสองได้ยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามได้พักผ่อนจากความเหน็ดเหนื่อยในดุนยามีนาซาตครับพี่น้องคือความกระชุ่มกระชวยความเข้มแข็งหัวใจสะอาด วะอิกบาเลน และก็เป็นการตอบรับละหมาดด้วยหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส วะรอกบะเตนและความปรารถนาที่ดีที่สุดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอันตะกูนะนัฟซุฮูอินดาอิมฟากิ มุนซาริฮะตุน พี่น้องครับมุนซาริฮะตันในการที่ตัวของเขานั้นน่ะ ในขณะที่ได้ยิน องค์กรที่ต้องการค่าใช้จ่ายในการทำงานศาสนาในการที่จะสร้างมัสยิดในการที่จะสร้างโรงเรียนเพื่อจะสอนฮาฟิซกุรอาน คนเหล่านี้ พี่น้องครับมุนซาริฮะตันว่าอกหัวใจนั้นมันเบิกบานเหลือเกินที่ได้ใช้จ่ายทรัพย์สมบัติของอัลลอฮ์ ที่ได้ให้เรามา ดังนั้น พี่น้องครับ อิซา รอไอตะกาฟิรอน นี่คือ ลักษณะของมุมินพี่น้องจำไว้ด้วยนะครับอิซารอไอตะ กาฟิรอน ในเมื่อ ท่านเห็นคนกาเฟร ผมใช้ทับศัพท์เอานะพี่น้อง ต้องเข้าใจนะว่าคนกาเฟรนั้นคือใคร เมื่อ เขาเห็นคนกาเฟร ซาดะฮุลลอฮุมาลันวะซุริยะตัน อัลลอฮ์ ได้เพิ่มให้กับเขาความร่ำรวย ลูกหลานทำงานข้าราชการเดือน 30,000 40,000 เงินทองมากมายก่ายกองอยู่ข้างบ้านเรามีรถเก๋งมีรถเบนซ์มีรถทุกยี่ห้อเกือบทุกยี่ห้อ เห็นว่าอัลลอฮ์ได้ให้คนกาเฟร ได้มีลูกหลานมากมายก่ายกอง ฟาลาตุกตัรุบิฮิ สิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ให้กับคนกาเฟรจะเป็นทรัพย์สมบัติจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือลูกหลานก็ตาม สิ่งเหล่านี้ท่านอย่าถูกหลอกด้วยกับสิ่งเหล่านี้ ทำไมล่ะครับ พี่น้อง เพราะผมเนี่ยได้คุยกับพี่น้องเนี่ยเกือบทุกครั้ง นะว่าเวลาเราฟังศาสนาเนี่ยต้องฟังด้วยหัวใจที่จดจ่อ และก็เก็บเอามาคิด เพื่อจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราได้ ทำไมล่ะครับอย่าไปดีใจกับการที่อัลลอฮ์ได้ให้กับคนกาเฟรได้ให้กับผู้ปฏิเสธทำไมล่ะครับฟาอินนามาฮิยะซิยาดะโตอาซาบิฟิดดารอยนี่อัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับ เฉพาะ ที่อัลลอฮ์ได้ให้ทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายก่ายกอง อสังหาริมทรัพย์ที่ดินไร่นารถยนต์มีพร้อมทุกอย่างปศุสัตว์มีพร้อมหมดครับ นะเพื่อจะเป็นการเพิ่มการลงโทษทั้ง ดุนยาและก็อาคิเราะห์ พี่น้องครับ เพิ่มอาซาบในดุนยาคืออะไร ถ้าผมไม่อธิบายเนี่ยผมประกันว่าพี่น้องไม่เข้าใจอย่างแน่นอน พี่น้องครับ จำไว้ว่า อัลลอฮ์ให้กับคนกาเฟรในดุนยานี้ให้สองอย่างเท่านั้น ให้อำนาจ กับทรัพย์ ดูสิครับเขาแย่งชิงกันเขายิงกันเขาฆ่ากันเวลาเลือกสสทีไรเนี่ย เพื่ออะไรครับพี่น้องผลประโยชน์ในดุนยาและคนเหล่านี้ มีเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าพอ นะครับ มี10 ล้านอยากจะได้อีก10มี100 ล้านอยากจะได้อีก100ก็พี่น้องดูสิครับดูเขาฆ่ากันรายการดูข่าวทีวีเนี่ย น่าสยดสยองมากๆเพราะ เงินตัวเดียวกับอำนาจในดุนยานี้เท่านั้น ดังนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอก นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม ฟะลาตุญิบกะอัมวาลุฮุม วะลาเอาลาดุฮุม อินนามายุรีดุลลอฮุลิยุอัซซิบุฮุมบิฮา ฟิลฮายาติดดุนยา อัลลอฮ์ได้พูดไว้ในสุเราะห์เตาบะห์อายะห์ที่55อย่าได้ทำให้ ทรัพย์สมบัติของพวกเขาเหล่านั้น และอย่าได้ทำให้ลูกๆของพวกเขาเหล่านั้น ทำให้เขาพิสมัยกับมันเหลือเกินไอ้สิ่งสองอย่างนี้ อินนามายุรีดุลลอฮุลิยุอัซซิบุฮุมบิฮา เฉพาะอัลลอฮ์นั้นมีความปรารถนาเพื่อจะอาซาบพวกเขาด้วยกับทรัพย์สมบัติและก็ลูกหลาน ในโลกดุนยานี้ พอ มีแล้วเนี่ย เขาไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ให้ พอเขาไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ให้เนี่ย เขาก็จะต้องคิดว่า ได้มาด้วยความสามารถของเขาล้วนๆอัลลอฮ์ไม่เกี่ยว เมื่อให้อย่างนี้ ก็ยากในการที่จะช่วยเหลือคนยากไร้คนยากจนที่หาเช้ากินค่ำดังนั้น วะฮุวะบิกุฟริฮี โดยที่เขานั้น มีการปฏิเสธ ลายัซดาดุอินดัลลอฮ์อิลลามักตันวะคอซารอตัน จะไม่ได้เพิ่มอะไรนะที่อัลลอฮ์เลยนอกจากความน่าเกลียดและความขาดทุนเท่านั้น ดังนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จึงได้เตือน จึงได้บอก กับบ่าวของพระองค์ก็คือคนที่แสดงตัวเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ก็คือคนมุสลิม และก็คนมุมิน ที่เข้าใจในเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์ ดังนั้น พี่น้องครับ อัลลอฮ์กล่าวไว้ในสุเราะห์อิบรอฮีมอายะห์ที่37ถึง34อัลลอฮ์บอกว่ากุล มุฮัมมัดจงกล่าว ลิอิบาดียัลลซีนาอามานูยุกีมุสศอลาตะ วะยุนฟิกูมิมมารซักนาฮุม ซิรรันวะอาลานิยะตัมมินกับลิอายะติยะยามุลลาบัยอุนฟีฮิวะลาคิลาน อัลลอฮุอักบัร พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ดูพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรียกบ่าวของพระองค์ นะ โอ้ บ่าวของฉัน เอาพี่น้องดูนะ อัลลอฮ์เรียกบ่าวของพระองค์เนี่ย ละเมียดละไม น่าฟังยิ่งกว่าพ่อแม่ที่บางคนที่เรียกลูก โอ้บ่าวของฉัน ที่เขาอีหม่านต่อฉันแล้ว เอาพี่น้องพอเราพิจารณาพอเราตรึกตรองแล้วเนี่ย พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ มันก็จะทำให้บ่าวคนนั้น ไม่เป็นคนตนี และก็เป็นคนที่ชอบในการที่จะให้ ชอบในการที่จะบริจาคและในช่วงนี้ พี่น้องเป็นช่วงแห่ง การทำกุรบาน เป็นช่วง ที่เราดูแล้วเนี่ยมันเป็นวาญิบสำหรับคนมีนะพี่น้อง นบีบอกว่าใครก็ตามที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่พอเพียง ไม่ทำกุรบานอย่ามาเข้าใกล้ที่ละหมาดของฉัน และคนที่ไปเชือดก่อนที่จะละหมาดอีดนบีบอกต้องกลับมาเชือดใหม่ เอาพี่น้อง มันเป็นวาญิบนะ สำหรับคนมีฐานะความเป็นอยู่ร่ำรวยเนี่ยพี่น้องดูคำพูดของนบีแต่ละประโยคเกี่ยวกับเรื่องของกุรบานเนี่ย และ คนที่ยากไร้คนที่ยากจนที่เขาหาเช้ากินค่ำน่ะ พี่น้องปีหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะได้กินเนื้อครั้งหนึ่ง แต่เราเป็นคนมีเนื่องจากว่าอาศัยคนหาเช้ากินค่ำ คนยากจนจ้างเขามาทำโน่นทำนี่ทำนาทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ปลูกบ้านก็จาก แรงของพวกเขาที่หาเช้ากินค่ำ ถ้าไม่มีคนเหล่านี้ พี่น้องทั้งหลายครับเราจะมีบ้านสวยๆไหม เราจะมีฟาร์มแพะฟาร์มแกะไหมเราจะเลี้ยงปลาในบ่อได้ไหม นะนี่เพราะมีคนที่ไม่เหมือนกันในโลกดุนยานั่นแหละครับพี่น้องจงสงสารเขาเถิด ที่นบีได้บอก อิรฮามูมัมฟิลอัร จงเมตตาผู้ที่อยู่บนพื้นดิน ยารฮามุกุมมัมฟิสซามา ผู้ที่อยู่บนฟ้าจะเมตตาเจ้า เราเคยเมตตาคนข้างบ้านที่หาเช้ากินค่ำไหม เราเคยแกงและน้ำแกงเยอะๆเอาไปให้เขาไหม เราเคยให้เงินกับลูกเขาไหมที่เรียนดีและยากไร้แต่เขาอยู่ข้างบ้านเราแต่เราน่ะมีทุกอย่างเลยเราเคยหยิบยื่นสิ่งเหล่านี้ให้เขาหรือไม่ อิรฮามูมัมฟิลอัร พี่น้องครับ ท่านนบีไม่ได้พูดศาสนาด้วยอารมณ์ พูดศาสนาด้วยคำใช้ของอัลลอฮ์ จงเมตตาผู้ที่อยู่บนพื้นพิภพ ไม่ว่าจะเป็นคนชั่วไม่ว่าจะเป็นคนเลวไม่ว่าจะเป็นสัตว์ เมตตาเถอะครับ ยารฮามุกุมมัมฟิสซามะ ผู้ที่อยู่บนฟ้า เขาก็จะเมตตาเจ้า เอาพี่น้อง ดูนะ ทีนี้เราไม่เคยเมตตาสงสารใครเลยในดุนยาเนี่ย เวลาเราตกอับในชีวิตเนี่ย รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างอยากจะให้มีใครสักคนหนึ่งมาหยิบยื่นให้การช่วยเหลือเราในขณะที่เรายากไร้เรายากจนและเมื่อมีใครสักคนหนึ่งมาให้การหยิบยื่นให้การช่วยเหลือเราเราก็จะต้องบอกลูก เนี่ยเรามีค่าไฟวันนี้ก็เนื่องจากว่าคนข้างบ้านชื่อนั้นนามสกุลนั้นได้ช่วยเหลือเรา แต่ถ้าหากว่า ผู้ที่ช่วยเหลือเราจริงๆนั้นคืออัลลอฮ์นะ ท่านจะเนรคุณอัลลอฮ์ได้ไหม ท่านมีทรัพย์เงินในธนาคารเป็น10 ล้าน ท่านจะไม่ทำกุรบานได้ไหมถ้าเราดูในคำสอนของท่านรอซูล มังกานามูซิรอนฟะลัมยุดอฮิ ฟะลายุกริบันนะมุศลลานา แปลครับ ใครก็ตามที่มีฐานะความเป็นอยู่สบาย นะและไม่เชือดกุรบาน เขาอย่ามาเข้าใกล้ที่ละหมาดของฉัน พี่น้อง ผมมองว่าสำหรับคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ร่ำรวยแล้วเนี่ยเป็นเรื่องวาญิบที่เขาต้องทำเอาพี่น้องดูสิ คนที่เชือดกุรบานก่อนละหมาดอีดนบียังต้องให้กลับมาเชือดใหม่ถ้ามันเป็นเรื่องสุนัตน่ะจะต้องกลับมาเชือดใหม่ทำไม เห็นเถอะครับพี่น้อง ดูแลคนยากไร้ดูแลคนยากจน ดูแลคนที่หาเช้ากินค่ำและเวลาท่านตกอับในชีวิตอัลลอฮ์จะให้คนมาดูแลท่านครับวันนี้พบกันแค่นี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์